วันนี้ได้ไข่มาสองแผง แต่ที่ใส่ไข่ไม่พอ ไข่เก่ามี ก็เลยต้อง แบ่ง ใส่ได้แค่ เอ่อ ฝาตู้ละ สิบหกมั้ง สิบหกเลยต้องแบ่ง นี่ ตัวช่วยเรา ตัวช่วยในการเก็บ ตัวช่วยในการเก็บ ช่วยในการเก็บ แล้วก็ตู้ใส่ได้สิบหกฟอง ตู้ก็ยังเต็ม ใส่ได้ยี่สิบสองลูก แสดงว่า ก่อนต้องเอาแผงเล็กมาใส่ เพื่อความปลอดภัย รัดหนังยางหน่อย